สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิปทายดวงประจำเดือนของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับของช่อง OSATI Channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะเหมือนกับทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับคือผมจะทาย สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ โดยที่จะแบ่ง หนึ่ง คลิปต่อ หนึ่ง ลัคนาราศีนะครับเพราะฉะนั้นมี สิบสอง ราศีผมก็จะแบ่งเดือนนี้ออกมาเป็น สิบสอง คลิปนะครับถ้าสมมุติว่าใครนะครับยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดลัคนาอะไรนะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ลัคนาเกิดในการทายเนี่ยนะครับมันจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับแต่ละลัคนาราศีดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูดวงคนลัคนาราศีกุมกันนะครับในเดือนเนี้ยก็จะเป็นเดือนที่ยังมีโชคลาภความสำเร็จเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าในเดือนนี้ก็จะมีเรื่องที่ทำให้คนลัคนาราศีกุมเนี่ยเกิดความหนักอกหนักใจได้อยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของแบบอาจจะเจอ กรรมเก่าเข้ามาเล่นงานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับคือถ้าเกิดว่าใครเคยทำบุญไว้ดีเนี่ยก็รอดตัวไปแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมี กรรมเก่าเนี่ยรอคอยแบบจ้องเล่นงานอยู่เดือนนี้อาจจะได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะผมมองว่ามันจะมีทั้งเรื่องดีนะครับแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาพร้อมๆกันนะครับแต่ว่า เอ่อมองว่าเรื่องดีเนี่ยจะมีมากกว่าเรื่องที่ไม่ดีนะครับสำหรับเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีกุมนะครับเดือนนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับแต่ว่ามันจะดีแบบแปลกสักนิดนึงก็คือว่าถ้า คนลัคนาราศีกุมเนี่ยฝากงานนะครับไปให้คนอื่นทำแทนนะครับเช่นแบบไปให้ลูกน้องทำนะครับหรือส่งตัวแทนหรือว่าแบบส่งนายหน้าไปทำอะไรพวกนี้นะครับ มันจะให้ผลตอบรับที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนลัคนาราศีกุมเนี่ยลงมือทำด้วยตัวเองนะครับอันนี้ผลตอบรับอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ หรือในทางกลับกันเนี่ยคือไปเอางานของคนอื่นมาทำก็ได้นะครับอันนี้ก็จะได้ผลดีเหมือนกันนะครับก็คือว่าเอ่ออย่างสมมุติว่าเราไปเป็นนายหน้าเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือไปเอางานของคนอื่นเนี่ยมารับช่วงทับต่ออย่างนี้ก็ได้ดีเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆก็คือ ทำงานของตัวเองไม่ดีถ้าเป็นงานของตัวเองเนี่ยไปให้คนอื่นเขาทำนะครับถึงจะดี หรือเอางานของอื่นมาทำก็ได้นะครับมันจะดูแบบแปลกๆสักนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีความล่าช้าในเรื่องของแผนอยู่บ้างนะครับเช่นแบบเออเหมือนกับคู่ค้าบอกว่าจะจ่ายเงิน สิ้นเดือนนี้อะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะแบบขอเลื่อนไปจ่ายเดือนหน้าคือเงินมันไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ว่าเงินมันอาจจะถูกแบบ ถูกเลื่อนออกไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยในช่วงเดือนเนี่ย เรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ยก็ยังดูโดดเด่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อไม่ต้องไปกังวลเรื่องเงินได้ล่าช้านะครับขอให้ขยันให้เต็มที่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะได้รายได้ได้โชคลาภกลับมาอย่างเป็นกอบเป็นกำเองสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีกุมเนี่ยก็ดูโดยภาพรวมนะก็จะดูดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมานะครับความขัดแย้งต่างๆที่มีมาในช่วงเดือนก่อนเนี่ยก็จะดูลดลงละนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เรียกว่าปลอดปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ยังมีปัญหาเข้ามาอยู่นะครับจะต้องระวังคนในบ้านเจ็บป่วยอยู่นะครับจะต้องระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยเกิดความเสียหายต้องซ่อมแซมอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเดือนนะครับคือช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ นะครับจะต้องระมัดระวังตรงนี้ให้มากเป็นพิเศษนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกุมนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่แบบมีทั้งดีนะครับแล้วก็มีทั้งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาผสมปนเปกันนะครับโดยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับก็ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ามันจะรู้สึกเหมือนกับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยจะร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยได้ง่ายมากเป็นพิเศษนะครับส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับมันทำให้รู้สึกเหมือนกับเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับทำให้ต้องพูดคุยทำความเข้าใจกันเยอะคนลัคนาราศีกุมเนี่ยอาจจะต้องมีสติมั่นคงสักนิดหนึ่งนะครับถึงจะผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปได้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมที่ยังโสดอยู่นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเจอคนดีๆเข้ามาได้อยู่คนที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นคนที่แบบเอออาจจะอายุน้อยกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรืออาจจะมีวุฒิตำแหน่งหน้าที่การงานหรือสังคมเนี่ยต่ำกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีกุมนะครับส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นคนที่แบบอยู่ห่างไกลอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งคนที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะว่ามีแนวโน้มว่าคบกันแล้วเนี่ยมันอาจจะคบกันได้ไม่ยืนยาวนะครับคือคบกันได้ไม่ยืดนะครับแล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีกุมเนี่ยจะร้อนอกร้อนใจ ร้อนรุ่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติอดทนไว้สักนิดนึงนะครับแล้วก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงทั้งสิบสองลัคนาราศีประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาของช่อง OSATI นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับแล้วก็มีเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ